อืมถ้าเราจะว่ากันไปแล้วเนี่ยตอนในโลกของ ของสังคมเราเนี่ยนะมันก็มีอะไร ที่
มันก็มีอะไรที่
หลากหลาย
มันมันเยอะ
อืม
ที่นี่มันบางบางบางสังคมเราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันมีมันตั้งแต่ปู่ย่าตายายมัน นิยมกันอย่างนั้นมา
อ่าตั้งแต่บรรพบุรุษมาเลยอันนี้มันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อ
ใช่
ความเชื่อนะนะกล้วยนะผมว่า
ก็คนไทยเราก็จะเป็นอย่างนี้เห็นต้นกล้วยออกลูกยาวๆ ไอ้เครือกล้วยแทนที่จะมีสักสมมติสักสิบสักสิบหวีเงี้ยนะ
อ่า
อ่าฮะ
แต่นี่พอเราออกลูกมาสักห้าสิบหวีขึ้นไปเนี่ย
อืม
แปลกแล้ว
เริ่ม เริ่มจุดธูปไหว้กันแล้วอะไรอย่างนี้
อ่า
อันนี้ก็เป็นความเชื่อซึ่ง
โอ้ยทำไมถึงลูกดกขนาดนี้
ซึ่งเราก็
อืม
เออ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเพราะว่าท่านมีความสุขของท่านก็โอเคไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเป็นความเชื่อของเขา
ฮะ
ครับ
เรื่องนี้ก็เหมือนกัน
เป็นยังไงครับ
เขาบอกว่าสองคู่รักอุ้มกุมารทองขึ้นรถ ถูกด่านตรวจจับ โอดลูกไม่ยอมช่วย ไปทะเลาะกับกุมารทองซะอีก
เอา กุมารทองไม่ช่วย
อืม
เอออ่ะ
เออ
ลองเนื้อข่าวเขาว่า รายงานข่าวแจ้งว่าที่จังหวัดชลบุรีได้เกิดเรื่องราวสุดแปลกขึ้นเมื่อมีหนุ่มคนหนึ่งโวยใส่กุมารทองไม่ช่วยเหลือหลังจากที่เขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับในข้อหาต่อเติมสภาพรถโดยไม่รับอนุญาตทราบชื่อคือนายอัชพลแซ่จาวอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ปี
โดยนายอัชพลเล่าว่าขณะที่ตนกำลังขับรถพาภรรยาและบุตรชายของตนคือน้องเฮงเฮง อันนี้อันนี้อันนี้เป็นตุ๊กตานะตุ๊กตากุมารทองนะน้องเฮงเฮงเนี่ยนะ
อ่าเป็นตุ๊กอ่าตุ๊กตาตะมันทองน้องเฮงเฮงอ่า
อืมซึ่งถูกอุ้มอยู่ในอ้อมแขนของภรรยาไปเที่ยวปีใหม่ในอำเภอสัตหีบนั้น เขาถูกเจ้าที่ตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ที่เข้มแข็งที่ในช่วงปีใหม่เนี่ยนะเรียกตรวจค้นก่อนที่จะพบว่ารถของตนมีการดัดแปลงสภาพ แบบผิดกฎหมายจึงเขียนใบสั่งเป็นเงิน
ปรับ
ค่าปรับ สี่ร้อยบาทนะครับตนจึงรู้สึกน้อยใจกุมารทองที่เลี้ยงไว้จึงบ่นด้วยอาการดังกล่าวออกมาและทำให้รู้สึกว่าหากทำผิดกฎแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อาจช่วยได้
สี่ร้อยบาท อืม
อันนี้ก็มองโลกในแง่ดีนะครับเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยเพราะว่าตัวเองทำผิดใช่ไหมเล่า
<laughs>
อันนี้จริงๆผมว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยนะนะนะกล้วย
ไม่เกี่ยว เพราะว่ากุมารทองไม่ได้มีตำรวจเอง
กุมารทองเขาก็ยังเด็กไงเขาก็
อื ม
เออเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้ กฎหมายนี่ใช่ไหม
แม้แต่มีเด็กนั่งมาเขาก็ไม่รู้
เออ
เขาเด็กอ่ะ
แล้วเขาก็มองว่าอ๋อมันมันมันผิดนี่เองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยหรอก
อืม
มันจะช่วยได้ไงในเมื่อคุณทำผิดกฎหมายเออรถคุณคุณไปต่อเติมแล้วคุณไม่ไปแจ้งให้มันถูกระเบียบ
ใช่
อ่า
อ่าถ้าเกิดว่าจะให้น้องกุมารทองเขาช่วยทุกเรื่องอย่างนี้คนทำผิดกฎหมายก็ไปเลี้ยงกุมารทองกันทั่วบ้านทั่วเมืองอะครับ
มันก็ไม่ผิดสิใช่ไหมล่ะเดี๋ยวกุมาร
ถูกต้อง
ก็เลี้ยงกุมารทองอย่างเดียวเลย
ทองก็ช่วยกุมารทองท่านก็ผิดไปด้วยสิทีนี้ใช่ไหมเออเดี๋ยวมันทำให้นึกถึงคำพูดของ
ใช่
หลวงพ่อคูณ
ว่า
อ่า
ท่านก็บอกว่า อ่าที่ขับรถเร็วๆอ่ะนะอ่า
ครับอ่า
อ๋อสมมติว่า
มันขับต้องร้อยสามสี่สิบนู่นน่ะ
เหยียบร้อยห้าสิบปุ๊บนี่
เออ
เออ
เกิดปั๊บมาบอกโอ้ย
หลวงพ่อคูณช่วยด้วย
หลวงพ่อคูณช่วยด้วยหลวงหลวงพ่อคูณก็เลยบอกว่า
โอ้ เขาบอกว่าโอ้ยกูกระโดดลงตั้งมึงเหยียบร้อยยี่สิบแล้วไอ้ที่เอ้ย ไอ้นายเอ้ยเงี้ยนะ ท่านเขาบอกว่าท่านถูกอ่ะ
ก็ถ้าเกิดกลัวถ้าเกิดลงตั้งนานแล้วอ่ะ
อ่า
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เผยสั้นๆว่าหากทำผิดกฎหมายให้ยิ่งกว่ากุมารทองก็ไม่อาจช่วยได้นอกจากท่านจะช่วยตัวเองด้วยการทำให้ถูกกฎระเบียบ
เออ
ระเบียบเท่านั้นอ่า
เท่านั้นนะครับ
ใครมันก็ช่วยไม่ได้ทั้งนั้นแหละมันในเมื่อเราผิดเราก็ต้องยอมรับผิด
อันนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์
นะเพราะ
ก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พึ่งในสิ่งที่ดีๆสิ
สิ่งที่ดีๆเอ่อเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อได้อ่าเราอย่าไปคิดว่าอะไรทุกอย่างต้องเขาช่วยได้หมดมันไม่ใช่
ครับ
มันไม่
งั้นคนมันก็
<laughs>
ทำผิดกฎหมายทั่วบ้านทั่วเมืองถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
โอ้ถ้า ถ้าช่วยได้ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ผมจะไปเลย
โอ้ถ้าเกิดช่วยได้ทุกบ้านก็มีกุมารทองกันหมดแล้วครับ
อ่า
เลี้ยงกันให้เต็มบ้านมันนะ
อ่าอันนี้ก็ ในช่วง ปีใหม่เนาะก็เป็นข่าวดังและข่าวดังไอ้ที่ยิงปืนขึ้นฟ้าที่นครปฐมอะนะ
อือหือ
โอ้อันนี้
อืม
ได้ยินเยอะแยะเลยเนี่ย
อันนี้ก็ ก็วิจารณ์กันตามเนื้อผ้าว่ามันมันอันตรายนะ
อันตรายจริงๆครับนะกล้วย
อืม
มันอันตรายจริงๆเห็นไหมที่เราดูข่าวมันมีอยู่ที่หนึ่งอะที่ว่า
อ่า
ไปลงหล่นบนอ่า
ลงในที่นอนเขาเลย
ลง อ่าแต่ดีว่าเขาอยู่ข้างล่างนะ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าความความแรงของลูกปืนเนี่ย
โอ้
ของหัวกระสุนน่ะอ่า
ในขณะที่ยิงขึ้นไปกับลงมาเนี่ยมันเท่ากัน
ฮะ
เพราะนั้นสามารถทำให้เสียชีวิตได้ถ้าคนโดนลูกปืนนั้นเข้าไปใช่ไหม
เคยมีมาแล้วครับ
อ่า
มันเคยมีมาแล้ว
ครับ
เหตุการณ์แบบนี้
อืม
มันเคยมีมาแล้วนี่ก็นี่ก็ญาติผมเลยกำลังตากผ้าอยู่
อ่า
ตากผ้าแล้วไปตากคนลูกปืนรู้ลมมันจะหายตายเลย
จริงๆ จริงๆคลิปนี้เป็นคลิปที่ที่โด่งดังไปแล้วแต่ว่าอยากจะเอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์ขอขอดู
อืม
ใช่
ขอดูคลิปสักนิดหนึ่งนะครับว่าอ่ามันเป็นยังไงกันอ่า
ฮะ
นี่ไม่ใช่ยิงคนเดียวนะ
โอ้โห แล้วดูที่ยืนยิงอะวัยรุ่นทั้งนั้น
อ่า
คนละกระบอกกันนั่นน่ะ
ตั้งเจ็ดแปดคนเนี่ย
นี่ก็ทำลูกปืนได้เองไง
มันคึกขนองอะนะผมว่ามัน
เนาะ
อันตรายอันตราย
อันตรายมากนี้ต้องฝากถึง ถึงผู้ใหญ่ในท้องที่เลย
ครับ
อ่า
นั่นแหละพวกพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันเทศบาลอะไรเอา
คือจริงๆแล้ว
ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
ในขณะที่หน้าสิวหน้าขวานเนี่ยนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยเกิดใครไปห้ามไม่ได้หรอกตอนนั้นอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันโดนน่ะสิ
ด้วยด้วยความมึนเมาด้วยความที่เพื่อนเยอะ
คึกคะนองคึกคะนอง
คึกขนอง
อืม
อาจจะไปหันปากกระบอกปืนใส่คนไปห้ามก็ได้ไง
โอ้ตุ้มไปใครจะไปรู้ล่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่า
ก็เนี่ย
นั้น เราดูอย่างนี้คือโอเคอยู่ในกลุ่มของเพื่อนฝูงกำลังสนุกสนานแต่ถ้าเกิดอีกกรณีเกิดกลุ่มกลุ่มนี้แหละเขาออกไปข้างนอก
อ่า
อืม
แล้วไปมีเรื่องกับอีกกลุ่มหนึ่งล่ะ
ปืนทั้งนั้นเลยนะ
อ่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้
แล้วทีนี้
อ่า
โห
แล้วโอ้โหไม่รู้ว่าใครยิงใครอ่ะ
ครับ
อ่า
แม้กระทั่งยิงขึ้นฟ้าไปเนี่ยก็ได้ข่าวว่าลูกปืนก็ไปตกบ้านของพี่น้องที่อยู่แถวนั้น
ใช่
หลายหลายรายเหมือนกันนะนะ
หลายรายเลย
ก็เป็นอุทาหรณ์ว่าการที่จะใช้ปืนไปยิงในที่สาธารณะเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายโดยที่ท่านคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงก็ได้นะครับก็ มาเอาข่าวนี้มาฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่คิดจะทำอย่างนี้
ใช่ก็
ในโอกาสต่อๆไปเนี่ยอย่าเลย
อันนี้ อันนี้เกิดที่ที่นครปฐม
นี่นครปฐมล่าสุดเนี่ยครับล่าสุดเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอนครปฐมสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ปรากฏในคลิปที่ยิงปืนขึ้นฟ้านี่ได้แล้วเจ็ดรายนะครับซึ่งแต่ละคนก็ยอมรับสารภาพในการกระทำนะครับก็บอกว่ากระทำไปด้วยความคึกคะนอง
อืม อืม ขนอง
ขณะที่ผู้ต้องหาอีกรายยังหลบหนีจากการจับกุมเนื่องจากว่ามีคดีอื่นค้างอยู่เป็นคดีเก่าที่
โอ
โอ้โห
้
โทษอาจจะหนักกว่านี้อย่างเงี้ยนะนี่ก็นี่ก็โทษหนักนะ
โอ้นี่ก็หนักอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่หนักนะ
พกพาอาวุธในที่สาธารณะอ่าไม่มีใบไม่มีใบอนุญาต
อ่าอ่าติดคุกแหละ ครับ
อืม
ก็ติดคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีอะไรผมดูแวบๆอยู่นะใครที่คิด
ยิงปืนในที่ชุมชนโอ้โห
อ่า ถ้า
มันมันมันหลายอย่างอ่ะ
ถ้าเกิดไปหล่นใส่คนตายอ้าวคุณคุณจะว่าไง
อ้าวแล้วคิดดิ
โอ้โหนี่ไป
อ่า
เรื่องราวใหญ่โตเลยคราวนี้
อ่าเอาเป็นว่าขอเถอะครับขอเถอะครับอย่าเลยอย่าเลยเรื่องปืนผาหน้าไม้ไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะครับให้ให้เหตุการณ์
ดูสินะโอ้โห
อันนี้เราให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจไว้ว่าอ่าสิ่งอย่างนี้เราไม่สมควรนำนำมาอ่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
อย่างเนี้ย ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่านะครับ
เลิกเลิกดีกว่าเนาะอย่าไปยิงอย่างนั้นเลย
อืม ครับเห็นไหมก็
เออ
ก็ ติดคุกติดตารางกันไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยต้องเป็นคดีความต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันอีกเสียเวลาเวลา
โอ้ยเป็นเยาวชนก็เสียเวลาการเล่าเรียนอีก
อ่าเราไปว่าข่าวกันต่อไปดีกว่านะครับ คนไทยพม่าแห่เที่ยวทะเลด่านสิงขอนอ่า
<laughs> ทะลักทะลัก
ทะลักเหรอ
อ่าทาทารักทารักด่านสิงขอโอ๊ยแก่แล้วนี่
โอ้ ต้องใส่แว่นแล้ว <laughs> ไม่แก่แล้วเขาเรียกคนเกิดมานาน
อ๋อเลย
เออไม่ใส่แว่นไม่ได้เชียว
อย่า อย่าพูดได้ไหมแก
ทำไมครับ
มันกระเทือน
<laughs> ไอเราก็นึกว่าเรายังสายตาดีอยู่อ่าเขาบอกว่านายวีระศรีวัฒนตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าหลังจากร่วมกับผู้บริหารจังหวัดมริดสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาจัดงานสายสัมพันธ์ไทยเมียนมาปีใหม่ที่ด่านสิงขอนครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่หมู่หกบ้านไร่เขาตำบลคลองวานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
คีรีขันธ์
โดยประกาศขยายเวลาเข้าออกของบุคลากรสัญชาติเมียนมาเป็นการเฉพาะจากเดิมที่กำหนดไว้ระหว่างเวลา
แปดถึงสิบแปด
แปดจุดศูนย์ศูนย์น ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เป็น ขยายเวลานะให้ให้เข้าออกได้นะครับให้ถึง
ขยายเวลา
ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เพื่อคืนความสุขแก่ประชาชนทั้งสองแผ่นดินนะครับ
อืม
และสายสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองจังหวัดซึ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวเมียนมาทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวที่ตลาดการค้าชายแดนด่านสิงขอนจำนวนมาก เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลปีใหม่คาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่มีเงินหมุนเวียนประมาณห้าสิบล้าน
อืม
นอกจากนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยต่างก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอ มูดองจำนวนมากเช่นกันนะครับมูดองนี่ก็จะอยู่ในฝั่งพม่านะครับฝั่งเมียนมานะครับ
ฝั่งพม่า
ก็ โดยทางการเมียนมาอนุญาตให้เดินทางถึงชุมชนสะพานสามห่างจากชายแดนไปประมาณ สิบสาม กิโลเมตรเพื่อกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปและชมเจดีย์ที่วัดมูดองซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมทางภาคใต้ของเมียนมาที่สวยงามและแปลกตานะครับอันนี้ก็
อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
ครับ
เราระหว่างพี่บ้านพี่บ้านน้อง
ก็วางรอยต่อของสองประเทศนะครับ
อ่าเขาเรียกบ้านพี่เมืองน้องตอนนี้ก็พยายามเปิด
ครับ พยายามเปิดกว้าง
อ่าเปิดเปิดกว้างเปิดกว้างเพราะว่าอีกไม่นานก็จะมีแล้ว
มันก็จะเป็น เออี
อืม
ซี แล้วนะก็เป็นจะเป็นเศรษฐกิจการค้าอีก
ครับ
ครับ
อีกทางหนึ่งช่องทางหนึ่งระหว่างสองประเทศทั้งบ้านผมก็เหมือนกันทำจังหวัดอุตรดิตถ์นะก็จะมีรอยต่อระหว่าง จังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
กับ ฝั่ง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะตรงนั้นก็
อ่าฮะ
อ่า
จะเป็นแขวงชัยบุรีนะครับก็จะมีด่านอย่างนี้เหมือนกัน ก็คาดว่าจะเป็นแหล่ง ธุรกิจอีกแหล่งหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นได้ไปมาหาสู่ค้าขายกันนะนะ
คือทางเขาก็มาซื้อของทางเราทางเราก็ไปซื้อของฝั่งเขา
ครับครับ
ก็แลกเปลี่ยนกัน
อ่าเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่นำมาบอกกล่าวเล่าสิบให้ท่านได้ ฟังกันนะครับ
ครับผม
อ่าต่อไปข่าวข่าวข่าวอะไรเนี่ยพี่ยอด ข่าวที่
ชาวชัยภูมิทอดผ้าป่าหัวมัน
หัวมันสำปะหลัง
โอ้หัวมันเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะต้นนึงไม่ใช่เป็นกิโลสองกิโลถอนขึ้นมาโอ้โห
<laughs>
นี่ทอดผ้าป่าหัวมันเนี่ยเอามาทำอะไรวินะ
อ่าไหนเรา อ่าน
ชาวบ้านกระจวนหมู่สี่ตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองบัวระแหวจังหวัดชัยภูมิ
หมู่สี่
อ่าอ่า
อ่า จำนวนมากต่างนำมันสำปะหลังหัวใหญ่ๆ
นวดดูดูดู
มา มากองรวมกันอ่าเพื่อนำไปทอดพระป่ามันสำปะหลังเอ่อมันสำปะหลังที่วัดบ้านกระจวนโดยมี วัตถุประสงค์เพื่อ เอ่อเพิ่มความรักความสามัคคีในชุมชนสืบทอดเป็นประเพณีดีงาม
อื
อ่า
โอ้ นี่แสดงว่าทำมานานแล้ว
มอ๋ออ๋ออ๋อ ครับเอาไป ให้วัด
เอาไปให้ไปถวายที่วัด
มันนี่ก็มีราคาเขาอาจจะ
ใช่
เสร็จแล้วก็เอาไปตีราคาชั่งกิโลขายอย่างนั้นใช่ไหม
เอาไปตีราคาชั่งกิโลขาย
อ่าได้เงินก็เอาเข้าไปทำบุญในวัดวาอารามเขาบอกว่ามันเป็นประเพณีที่เขาทำกันมานานแล้วนะก็
ครับ
เขาเป็นความสามัคคีกันในในชุมชนนะนะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับไปทอดหัวมันหัวมัน
ก็ไม่ต้องมากหรอกแค่
เอามันสำปะหลังมารวมกัน
บ้านละต้นละต้นก็โอ้โห
ทอด
ไม่ใช่
ทอดผ้าป่าหัวมันนะไม่ใช่
หัวมันอ่า
นะ
ไม่ใช่ช่างหัวมันนะ
ไม่ใช่
ช่างหัวมันนี่เป็นโครงการพระราชดำริ
ใช่
พระป่าหัวมันสำปะหลังเนี่ยพระอธิการชัชวาลฐานวโรเจ้าอาวาสวัดบ้านกระจวนเนี่ยเปิดเผยว่า
ของของในหลวง เปิดเผย
ชาวบ้านได้ร่วมเอ่อได้ได้รวมใจกันทอดพระป่าหัวมันสำปะหลังเนี่ยกันมาหลายปีแล้ว
ครับ ครับ
อ่าต่อมามีการจัดกิจกรรมเพื่อเอ่อเพิ่มขึ้นเป็นการประกวดหัวมันที่ใหญ่ที่สุดอืม
อ๋อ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 โดยมีเงินรางวัลว่างั้น
โอ้โหผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินเอ่อจะจะได้รับรางวัลเป็นเงินส่วนหนึ่งจากการขายมันสำปะหลัง อ่า
ส่วนเงินที่เหลือก็จะนำมาถวายวัดจะถือเป็นประเพณีไปแล้วนะครับลูกหลานที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็จะได้กลับมาบ้านเพื่อร่วมงานกันอย่างสนุกสนานในเดือนมกราคมนี้ของทุกๆปีนะครับอ่า
ทุกปี
อืม
อ่าอะไรเนี่ยนะฮะ
อันนี้ก็เลยกลายเป็นงานประจำปีของบ้าน
ประจำปี
อำเภอหนองบัวระเว
ก็ถือเป็นจุดขายของเขาแหละเป็นจุดขายของของหมู่บ้านเขาแหละ
ใช่ใช่แต่มันมันเฉยๆมันก็มันไม่มีความหมายที่มันอย่างนี้โอ้โห
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่อ่ะก็ดีใครอยากจะไปท่องเที่ยวในเทศกาลหน้าก็ก็ไปได้นะ
<laughs> อยากจะไปดูว่าทอดพระป่ามันสำปะหลังเป็นไงก็เดินทางไปที่
อ่า
ใช่
อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ
หนองบัวลำพูจังหวัดอาจจะสนุกสนานกว่าที่เรามาอ่านข่าวก็ได้เนาะมันก็เป็น
ไปดูกันเลยบ้านอะไรนะบ้านโคกสะอาด
ครับ
แต่เชื่อมอร่อยน้ำมันสำปะหลังเหนียว
เอาอร่อยอร่อยสิ
เหนียว
ผมเคยเคยไปเดินตลาดพาหุรัตน์ไหม
เคย
มีอยู่เจ้าหนึ่งโอ้ยปิ้งมันสำปะหลังอร่อย จะมาคุณ เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นเห็นหน้าหน้า
น้ำลายไหล แต่อร่อยจริงอร่อยอร่อยเจ้านั้นนะ
มัน เหนียวดี
ไม่ไม่ทราบว่ายังขายอยู่หรือเปล่าตรงพาหุรัตน์
ก็คงจะขายขายดีอะเพราะมันหายากนะ
ขายมันขายดีแล้ว
อ้าว
เอางี้ใครอยากดูใครอยากรู้เรื่องก็ไปกันที่ชัยภูมิ
ไป
หนองบัวระเวแต่ตอนนี้มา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 ที่นี่นี่นี่
ไปไปเนี่ยนะ ที่ไหนกันเนี่ย
โอ้โห ความรุนแรงเกิดขึ้นอีกแล้ว
ประจวบเหรอ
ประจวบ
ประจวบ
เมื่อกี้ก็อ่านประจวบไปแล้วนะ
เอานี่เอาประจวบอีกทีนึง
เอาคนละข่าวเหรอ
คนละข่าว
อ้าวมันจะทำไมประจวบมีข่าวเดียวไง
โอ้ อ๋อได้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 ผมใส่แว่นก่อน <laughs> เดี๋ยวจะอ่านพลาดร้อยตำรวจเอกลมอนุเคราะห์
<laughs>
ร้อยเวรสภ.ทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้รับแจ้งเหตุว่ากลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันบนถนนทางเข้าตลาดทับสแกบริเวณปากซอยตาลคู่เทศบาลซอยหกหมู่ที่สี่ในเขตเทศบาลตำบลทับสแกมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายจึงไปตรวจสอบนะครับรถพยาพร้อมด้วยรถพยาบาลจากหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลทับสแกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นเห็นภาพ
นั่นนะ
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ภาพนิ่ง นะครับ
อืม
เอ้มันไม่จบไม่สิ้นสักทีในวัยรุ่นเนี่ยนะมันทำไมชอบทะเลาะเบาะแว้งตีกันมันเกิดอะไรขึ้น
มันไม่จบหรอก
นะครับ ในในที่เกิดเหตุพบคราบเขม่าระเบิดปีโอ้โหมันเล่นกันถึงระเบิดเลยนะ
อืม
ระเบิดปิงปองทุกบริเวณรถจักรยานยนต์หลายคันถูกทุบทำลายจอดล้มระเนระนาดมีเศษกระถางต้นไม้แต่กระจายเกลื่อน ผู้เห็นเหตุการณ์แล้วว่ามีวัยรุ่นจากตำบลนาหูกวางหลายสิบคนยกพวกมาดักทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นในตลาดทั้งใช้ปืนระเบิดปิงปองและมีดไล่
กล้องมีด
โอ้
ทำร้ายกันโอ้เห็น
ครบ
คนเป็นผักเป็นปลา
ครบอาวุธเลย
นะครับ จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกอาวุธปืนยิงหลายรายเจ้าที่ช่วยนำส่งโรงพยาบาลทับสแกไปก่อนหน้านี้แล้ว เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบนะครับจากภาพวงจรปิดบริเวณจุดที่เกิดเหตุพบว่ากลุ่มวัยรุ่นมาดักทำร้ายนะครับรอกันจนเกิดรอทำร้ายกันจนเกิดการชุลมุนวุ่นวายทั้งสองฝ่ายได้ยกพวกตะลุมบอลกันซึ่งภาพจากวงจรปิดสามารถจับภาพกลุ่มวัยรุ่นไว้ได้ทั้งหมดเจ้าหน้าที่จะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปตามกฎหมายเอาละขอให้ติดคุกติดตารางกันไป นะครับ
ไม่ ไม่รอดแน่ๆเพราะว่าภาพมันมีชัดเจนอยู่แล้วในกล้อง
ไม่รอด
อยากอยากเป็นคนหลวง
วงจรปิด อืม
ไม่ต้องทำอะไรกินไงถึงเวลาก็มีข้าวให้กิน
เนี่ยประโยชน์ดีนะของกล้องวงจรปิดนี่
เออ
เออโหดีมากเลยล่ะ
นะกล้วยผมว่าเพราะว่า หลายๆคดีนะที่เอ่อเกิดขึ้นตอนดึกๆดื่นๆในที่ที่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่แต่บางบ้านนี่ติดกล้องวงจรปิด
ใช่
โอ้ดีดีดี
สามารถไปตรวจสอบได้
วงจรปิด
ขโมยจะขึ้นบ้าน
ใช่
หรือใครจะคิดมิดีมิร้ายตรงไหนยังไงแม้กระทั่งรถชนกันเนี่ยนะกล้องวงจรปิดก็เออกล้องวงจรปิดก็จับภาพมาได้
เห็น จับภาพเห็นหมดว่ารถคันไหนเพื่อนฝ่ายชนคันไหนหนี
อ่า
จับได้หมดตำรวจก็พยายามทำงานได้ง่ายกว่า
นำมาซึ่งให้คลี่คลายคดีได้รวดเร็วฉับไวและกระชับใครก็ตามที่คิดจะทำมิดีมิร้าย ต่อใครก็แล้วแต่นะครับ
แต่อ่า
อ่าระวังกล้องวงจรปิดเขาไว้นะครับคุณนะครับ <laughs> กล้องวงจรปิดจะ จับตัวท่านไว้เพื่อให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยเสาะสืบหาแล้วก็จับตัวท่านมาดำเนินคดี
ใช่ แต่บางคนฉลาดรู้มากไปปิดกล้องวงจรปิดซะก่อนก็มีอีก
อ้าว
เออไอ้
ปิดอันหน้าอันหลังมี
มี
เออ
มันไอ้พวกนี้มันร้ายจริงๆอ่ะ
แหม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถึงไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ ผมเคยเห็นนะฮะแบบเวลาวัยรุ่นเขาตีกันอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
จะมีพวกอีกพวกหนึ่งฝ่ายที่ได้เปรียบเนี่ย
ถ่าย
ไปยืนถ่ายอ่าถ่ายรูปใส่โทรศัพท์แล้วก็เอามาลงนะ
ถ่ายรูป
ลงแล้วก็ส่ง
อันนั้นก็โดนเหมือนกันนะครับ
โดนเหมือนกัน
ลงไปทั่ว
เอออันนี้ก็ดีนะถ้าถ้าหากว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนเนี่ยนะ
อ่า
อ่าแล้วก็เหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันจะมาทำร้ายเราเนี่ยเราก็ใช้
ใช้โทรศัพท์ถ่ายไว้เลย
ใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายไว้เลย
แล้วก็ส่งให้ตำรวจอ่าแจ้งความเป็นอืม
เพื่อเป็นหลักฐานให้ตำรวจ หรือว่าถ้ามันหนีได้ก็หนีเถอะอย่าไปเสี่ยงถ่ายอยู่ให้บาดเจ็บเลย
อย่าไปเสี่ยง
<laughs> มัวถ่ายถ่ายอยู่เป้งเขานี่มันก็ไปคุ้มเหมือนกันนะเออ
อ่ะ ถือว่าใครทำอะไรก็ได้นั่นไป
ถ่ายถ่าย ถ่ายพังหนีพังได้ไหม
เออคราวนี้ก็บอกเมียนักกล้วยท้องแก่ตกลงไปในร่องน้ำ
ว่าจะบ้าจะบ้า เมียผมจะมีลมแบ่งแล้ว ลูกก็ตั้งสามแล้ว
อ๋อวัว
อ่า
เอ๊ะพี่ยอดดิ
อ่า ปีมงปีใหม่แล้วมาถึงข่าวดีๆกันบ้างนะกล้วย
อ่า
อ่าข่าวดีๆข่าวดีๆ
ข่าวดีๆข่าวดีๆเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยบางป
อืม
เออู
บางปูนี่อยู่สมุทรปราการนี่หรือเปล่า
สมุทรอ่าสมุทรปราการผมว่าสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีวัวท้องตกลงไปในร่องน้ำภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปูซอยสิบสี่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
สมุทรปราการอืม
อืมนี่นี่วัวท้องอะนะท้องท้องแก่นะ
อืม
ท้องแก่ตกลงไปในร่องน้ำเห็นไหมล่ะ
จึงรีบนำกำลังรุดไปช่วยเหลือในที่เกิดเหตุพบวัวพันธุ์ฮินดูบราซิลนะครับเพศเมียสีแดงทั้งตัวติดอยู่ในร่องน้ำลึกประมาณสองเมตร มีน้ำและ ดินเลนสูงท่วมหัวเข่านะครับทำให้วัวไม่สามารถกระโดดขึ้นมาได้ชาวบ้านได้พยายามช่วยเหลืออยู่นานหลายชั่วโมง จนวัวตัวดังกล่าวอยู่ในสภาพอิดโรยหนาวสั่นต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันใช้ไม้นะครับใช้ไม้อะไรครับเนี่ย อ๋อพาดวางซ้อนทับกันให้สูงจนวัวสามารถก้าวขึ้นมาได้ท่ามกลางความดีใจของชาวบ้านที่มามุงดูกันนะครับเนี่ยตามตามตามภาพเนี่ยนะฮะ
อืม
จริงๆเขาท้องอ่ะนะเขาท้อง อืม
พยายามขึ้นเห็นไหม
ก็
เจ้าของงัวแล้วนะเว้ยเจ้าของ
ท้ายที่สุดแล้วก็ช่วยขึ้นมาได้นะครับนางสาวขวัญฤทัยสุภาจักรอายุ
อ่า
สี่สิบเก้า ปีเจ้าของวัวเล่าว่าได้เลี้ยงวัวพันธุ์ฮินดูบราซิลไว้หกตัวนะครับในช่วงบ่ายของทุกวันก็จะปล่อยให้วัวออกมาหากินหญ้าแถวข้างๆโรงงานนั่นแหละจนกระทั่งเย็นวันหนึ่งนะครับเอ่อจนกระทั่งเย็นวานวัวฝูง
อ่า
นี้ก็จะเดินกลับเข้าคอกเองอ๋ออ๋อหมายถึง หมายถึงเอามาปล่อยแล้วจนกระทั่งเย็นๆเขาจะเดินกลับเข้าคอกเอง
อิ่มอิ่มแล้ว เขาจะกลับเขาคอกเขาเอง
อืมฮึ
อ่าแต่เมื่อ มาดูกลับพบว่าเจ้าแดงวัวเพศเมียเนี่ยอายุหกปีเพิ่งตั้งท้องได้ประมาณ สามสี่ เดือนได้หายไปจากฝูงจึงออกตามหาจนกระทั่งมาพบว่าเจ้าแดงเนี่ยคือคือเขาชื่อแดงนะ
อ่า
ตกลงไปอยู่ในร่องน้ำข้างทางคงเป็นเพราะความมืดที่ทำให้เจ้าแดงลื่นตกลงไปก็ได้ทำการช่วยเหลือขึ้นมาจนสำเร็จอย่างเมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นในในในภาพเนี่ยนะ
ในภาพเลย
แสดงว่าถ้าเกิดกลับบ้านตรงเวลาก็คงจะไม่ตก
ใช่ มันมืดอะ
<laughs> มืดกลับผิดเวลา
คือมืดมืดเนี่ยอย่าว่าแต่วัวเลยคนก็พลาดเหมือนกัน
มืดแล้ว
<laughs>
คนก็พลาดได้
คือแล้วคนท้องด้วยอ่ะ
อืม
คนท้องไหนแล้ววัวท้อง
งัวท้อง
พี่ยอดจะมายัดเยียด <laughs>
<laughs>
ก็ไม่ว่าสัตว์ หรือคนเนี่ยเขาก็มีชีวิต
ชีวิตเหมือนกัน
ก็เหมือนกันหมดแหละ
เหมือนกันนะนะเขาก็รักตัวกลัวตายเหมือนกันนะครับ
ใช่ เห็นแล้วมันก็น่าสงสารบางทีนะโอ้
ผมเนี่ยสมัยก่อนจะชอบทานเนื้อนะพี่ยอดนะ กินเนื้อเนื้อย่างน้ำตกลาบอะไรก็แล้วแต่ก็ชอบทาน แต่พอมีอยู่ครั้งหนึ่ง กลับบ้านที่อุตรดิตถ์แล้วก็
อ่า ครับ
ขับรถมาตามตามคันหน้าที่เขาบรรทุกวัวมาเนี่ยแหละ แถวรังสิตอะก็จะไปเห็นเขาถูกมัด
อ่า
แขวนไว้แล้วก็น้ำตาเขาไหล
แล้วในรถโอ้โหเยอะด้วยนะบรรทุกไปนะ
สงสัย ก็เป็น สิบยี่สิบตัวที่ เราก็โอ้สมเพชเขาเนาะเขาก็น้ำตาไหลเราตั้งแต่บัดนั้นผมไม่ทานเนื้อเลยจนจนเดี๋ยวนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกปีแล้วนะ ก็ มัน เห็นเขาร้องไห้
มันมันนึกถึงเราอะเนาะ คนเราเวลามีอะไรเขาเขาก็เหมือนเราอะแหละ
ก็เขาเพียงแต่เขาพูดไม่ได้เท่านั้นเองขนาด
ใช่
เขาจะถูกเข้าโรงงานโรงฆ่าสัตว์เนี่ยด้วยสัญชาตญาณเขาก็รู้ว่าชีวิตเขาเนี่ยต้องตายแน่ๆแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
จะสังเกตเห็นว่ามีหลายๆวัดหรือผู้ที่มีจิตศรัทธาหรือผู้ที่มีใจบุญเนี่ยไปช่วยถ่ายถอนชีวิตโคกระบือกันเนี่ย
ครับ ไถ่ถอนชีวิตโคกระบือมี
อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะ
มันดีจะหรอกมันคือเขาไปซื้อมาจากโรงฆ่าสัตว์
คนจะตายวัวสัตว์จะตายเนี่ยก็ไปถ่ายเอาชีวิตเข้ามาเนี่ย
ก็
แล้วให้ชาวบ้าน
ถือว่า เป็นการสร้างบุญสร้างอะไร
อืม
อ่ะถือว่าโอเคขอบคุณใครที่ไปช่วยเขา
ครับ อ่าอ่ะอีกสักข่าวหนึ่งไหมอีกสักข่าวหนึ่ง
โอ้โห ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากต้อนรับปีใหม่ด้วย
<laughs> เออ
<laughs> แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านเรานะ
แต่ว่ามันไม่ไม่ใช่เปิดเกิดในเมืองไทยแต่เป็นเรื่องที่ดีระหว่างพ่อแม่ลูกซึ่งลูกคนนี้มีความกตัญญูอย่างมากมายนะครับข่าวเขาบอกว่าในโจลิคเม่นะครับหนุ่มยอดกตัญญูมอบของขวัญล้ำค่าในวันคริสต์มาสให้พ่อแม่
อ่า อือฮึ
ทำให้พ่อแม่น้ำตาไหลแบบกลั้นไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่านายโจลิคิเม่ผู้สร้างแอปพลิเคชันนะครับวิดีโอช็อปเนี่ยนะ
วิดีโอช็อปอ่า
ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในเว็บไซต์ YouTube ซึ่งเป็นภาพที่พ่อแม่ของเขารับกระดาษใบหนึ่งมาจากลูกที่ให้เป็นของขวัญในวันคริสต์มาสและกระดาษใบนั้นก็ระบุข้อความสั้นๆว่าผมจ่ายค่าผ่อนบ้านหมดแล้ว
อืม
สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ
โอ้
โอ้โหเป็นการเซอร์ไพรส์
นะครับเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ทำให้พ่อแม่ของนายโจถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปลาบปลื้มปิติปริตินะครับเพราะนายโจได้มอบของขวัญที่พิเศษที่สุดเท่าที่เงินจะหาซื้อได้ให้กับคนที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาส่วนผู้คนในอินเทอร์เน็ตนั้นต่างก็ยกย่องในสิ่งที่เขาทำนะครับ
โอ้โหนี่คนเข้าไปดูนี่เห็นว่าเป็นสิบล้านวิวเลยนะนะกล้วย
สิบล้านวิวนะ
อือหือเยอะนะ
แล้วเราเราไปดูคลิปซิว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงนะครับมีคลิปดีๆให้ดูนะครับ
Here.
For both?
For both of you.
Only me and you, daddy?
See.
Oh. Yeah. They have to be a nice present because it's special after this. What?
No, hijo.
Oh, I love you. <laughs> Thank, thank you, papi. <laughs> Tanto peleando y tres, tres meses para que le pongan el crédito. <laughs>
Oh, papi. Ven, hijito.
Yeah.
เป็นภาพที่ประทับใจมาก
โอ้ มันหายาก
แต่เมื่อกี้เราดูคลิปนะกลัวเห็นไหมตอนแม่เขาเปิดซองใหม่ๆยังไม่ได้อ่าน
อ่า ยังไม่ได้อ่าน
พอแม่เขาอ่านปุ๊บ
อืม
ตกใจ
อึ้ง
ครับ
ทึ่ง
ครับ เป็นภาพที่เด็กๆในสังคมไทยเรา
ครับ
ควรจะเอา
เป็นเยี่ยงอย่าง
เยี่ยงอย่าง
เป็นเยี่ยงอย่างอย่างมากๆเลย
นะ
ควรจะดูไว้
นะครับ ครับผม ความกตัญญูรู้คุณของ ของคน คนหนึ่งนะครับที่เกิดมาโดยมีสองคนเนี่ยทำให้เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยนะ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
แล้วเขาก็ตอบแทนด้วยการที่เขาทำอย่างเงี้ย
ทำให้พ่อแม่เขามีความสุข อันนี้ต้องยกย่องนะครับมีคนเข้าไปดูเขาเป็นสิบสิบ
เป็นสิบสิบล้านวิวแล้ว
เป็น สิบล้านกว่าวิวนะนะ
สิบล้านกว่าวิวแล้ว
เพราะเห็นความกตัญญูรู้คุณของ เด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งทำให้พ่อแม่ของเขาได้หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปลื้มปิติยินดีที่ลูกชายเขามอบของขวัญที่วิเศษสุดถึงแม้ว่า มันจะมีค่าน้อยสำหรับใครบางคนก็แล้วแต่แต่สำหรับครอบครัวเขาเป็น
ใช่
เป็นของที่มีค่าที่ยิ่งใหญ่มาก
มันหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้อีกแล้วอะ
อ่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็จากลากันด้วยคลิป
นะ คลิปดีๆแบบนี้
คลิปที่ดีๆที่เป็นคติ
คลิปดีๆแล้วก็นำไปเป็นตัวอย่างนะฮะ
ใช่
ปีใหม่ก็ให้มีความสุขทุกครอบครัวกันแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาซะแล้วนะพี่ยอดนะ
ครับ
ก็ไปกันก่อนครับพวกเราสามคนครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ